มาเรามาสุ่มกันดีกว่า อันดับแรกโคนี่ เอ้า ไอดีนี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีโคนี่ ไอดีนี้ไม่มีโคนี่ เอาเป็นรากอนแทนละกัน รากอนตัวฟรีเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องใส่ของฟรี มันเป็นสูตร มีอยู่สองหมื่น สองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นสองพันห้าร้อย แจวอลลูกพ่อ เจ้าต้องมาสถิตกับไอดีนี้ซะโดยดี ห้ามเกลือเด็ดขาด โอ้โห หืม เฮ้ย แต่ประดับออกเยอะอยู่นะ แต่มันต้องใช้ชุดยี่สิบใบ เราต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อนวะ เดี๋ยวสุ่มสักสองพัน ถ้ามันยังไม่มาสักทีต้องออกเกมเข้าใหม่สักหนึ่งรอบ โอ้โห ยังไม่มาจริงด้วย เฮ้ย หายแล้ว ผมสุ่มเวลาผิดป่ะวะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว หายละ ผมว่าลากอนแม่งไม่ใช่ละเนวนาดีกว่า เปิดครับ ของฟรี เปิดของฟรีต้อนรับก่อน เผื่อจะมีเอบวกออกมาสักหนึ่งชิ้นอะไรอย่างนี้ ออกมาสีขาว ออกมาสีขาว โอ้โห ผมไม่อยากสุ่มแล้ววะ ผมไม่อยากสุ่มแล้ว มา ขอหน่อย เอบวก โอ้ย สองพันสี่แล้วนะ โอ้โห ไม่
เออ
โอ้ ใครมันขำแล้ววะ โอ้โห หายแล้วทุกคน ทำไงดี มาแล้วอันนึง โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย สองพันสี่ โอ้ย โดนไปสี่พัน ไม่ใช่สิ สามพัน โอ้โห โคตรแพง สามพัน โอ้โห ถ้ามาอย่างนี้ ผมปิดสามหมื่นทำไงเนี่ย ไม่มีเพชรนะ ไม่ได้ดิ ห้ามปิดสามหมื่น มาแล้ว ชิ้นสอง โอ้โห และไอ เอ ศูนย์จุดแปด นั้น กว่าจะออกให้ผม ไอเรท ศูนย์จุดแปด ยังไม่มาสักใบนะ เสื้อมาสองแล้ว อืม ปรับ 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 โอ้โห มาแต่ประดับ เว้นหมดจานเหลืออังคารครับ เอ่อ วันไหนเนี่ย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด วันอังคารครับ
วันอังคารแต่ก่อนเที่ยงครับ
อ้าว ทำไมก่อนเที่ยงอะ
เอาก็บ่ายโมงบ่ายโมงมันอัพไง
เอาเหรอ
เอาก็มันอัพทุกวันอังคารไม่เหรอวะ
ก็อัพทุกวันอังคารไง
เออทุกวันอังคารบ่ายโมงไง
ก็บ่ายโมงไง มีของฟรีอยู่นะ อันนี้ได้จาก tourism โอเค ถือว่าไม่ได้ ถือว่าไม่ได้แล้วกัน นี่มาละ เฮ้ย เฮ้ย มาจากของฟรี ของจริง ได้อยู่แหละมั้ง ได้อยู่แหละ ขอเป็น A บวกชุดดีกว่า หรือ A บวกอันนั้นดีวะ ไข่ตั้งสี่อันนะ โอ้โห โอ้โห ดูทรงแล้ว น่าจะเจ็บหนัก หมื่นเจ็ด ไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่าเนี่ย เหลือหมื่นเจ็ดแล้วอ่ะ อืม ยังเห็นคนปิดแค่หมื่นเดียวเยอะแยะ ไม่เคยให้ผมเลย แต่มีคนแถวนี้ปิดไปสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ดวงไม่ดี
ขอให้โดนสามหมื่น
<laughs>
โอ้ยเยอะ
โอ้โห ของฟรีมาหนึ่งอันก็ยังดี เอ๊ะ หมดยัง น่าจะหมดแหละ ไปต่อครับ โกยสักสองพัน อืม เฮ้ย มาแล้วเสื้อขาดอีก เจ็ดอัน ต่อ ใช่ป่าวะ ใช่ ไข่เจ็ดอันเสื้อ โอ้โห แล้วไอเนตวงแหวนผม ขาดอีกต้องสี่อัน โอ้โห นี่ไม่ใช่
คาสึโนะโออ่ะ
เอ้ย มาแล้วเสื้อมาอีก สุดยอดว่ะ มาร์ค มึงว่าเนวนากูของจริงปะ
ไม่เพราะเราสวดให้หรือเปล่าเมื่อกี้เราบอกคาสึโนะโอ
มันเกี่ยวอะไรกันนะ ไหนมึงซุยว่ะ อือ โอ้โหเอ้ย แต่มาหนึ่งชิ้นสองพัน นี่ถือว่าเลทโอเคแหละมั้ง <laughs> เลทโอเคแหละ โอ้ ขออีกชิ้นหนึ่งจะได้ไหมอ่ะ โอ้แต่ผมดูส่งแล้ว ไอ้ A บวกดอก ไอ้ ไอ้เหรียญนั่นน่ะ ผมว่าผมหาไม่เจอแน่เลยดูทรงแล้ว ดูดิ ยังไม่มาให้ผมเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เนวนา เธอไม่ใช่ลูกรักฉันอีกต่อไป <laughs> สุ่มต่อ อีกสี่พัน มันต้องมาบ้างแหละ ไอ้เหรียญน่ะ โห มาถึงก็ดอกไม้ เจ หวอเจหวออ่ะ โอ้โห แม่งมาแพทเทิร์นเดิมเลย สลับกัน นี่ไง ไอ้เปลี่ยนภาษาแล้วของจริงนะ ลือเห็นไหมอ้วเปลี่ยนภาษาแล้วของจริง โอ้โห เงียบปิดเปล่าวะเนี่ย เพื่อน ผมดูทรงแล้วไม่น่าปิดนะ แววปิดมันน้อยมากเลยอ่ะ อืม อืม ดอกไม้ อืม เอบวก เอบวกชุดอะขอหน่อย นี่ไง มาอีกแล้ว สุดยอด ขาดอีก ชุดขาดเท่าไหร่เนี่ย ชุดน่าจะขาดหก ไม่สิ น่าจะขาดห้า เดี๋ยวดูก่อน ชุดขาดห้า แล้วก็ไอ้เหรียญเนี่ย เหรียญนี้ขาดสี่ สามอัน ชุดขาดห้า เหรียญขาดสาม น่าจะปิดอยู่แหละ แต่ดูทรงแล้ว น่าจะหมด หมดเยอะ พี่หลับไปเลย ให้น้องผมไปนวดให้ปะล่ะ
ฮะ
<laughs> พี่น่าจะได้ตื่นนะ มาไปนวดให้พี่เขาเลย เขาจะหลับแล้ว
ไม่นายไม่สนุกอ่ะนายไม่ active อ่ะ
เราเหนื่อยอะ
นายต้องเต้นนายต้องเต้นด้วยเต้นไปสุ่มไปอ่ะ
เราเหนื่อย ไม่ได้
ใครอยากเห็นใครอยากเห็นบิ๊กบอสเต้นบ้างครับพิมพ์หนึ่ง
ไม่มี ไม่มี ไม่ต้องพิมพ์ครับ ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวไปเปิดนี้ก่อน คนเรามันก็ต้องมีแบบ วันอย่างนี้บ้าง นั่งชิวๆอ่ะ โอ้โหเอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> มันมี มันมีคนเข้าสองไอดีมาพิมพ์เลยเหรอ ไม่ได้ อันนี้มันไม่ใช่ออกจากปากผมอะดิ ถ้าออกจากปากผมมันก็อีกเรื่องนึง อันนี้ออกจากปากคนอื่น
โอ้ทุกคนบูเลยบูบรู
<laughs> วู้วู้อะไรอะ ก็บอกอยู่วันนี้จะนั่งชิวๆ โอ้โห มันไม่ได้ A บวกให้ผมเลยฮะ เอ้ย มาแล้ว ขาดอีกชิ้นเดียว ไอ้ ไอ้เหรียญนี้ แต่ชุดขาดห้าอัน ขอชุดหน่อย ดูทรงแล้วน่าจะได้เหรียญเกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดรัวๆเลยแล้วกัน กดอีกสักห้าพัน แล้วค่อยไปเปิดของฟรี โอเค ชุดขาดสี่อัน ขาดสอง สอง <laughs> สี่แล้วไปเหลือสองเฉยเลย เหลือสามอัน เอ้ยเบลอไปหมดแล้ววะ อืม โอ้โห มาอีก มาอีก รวมการ์ดดีไหมเนี่ยดีดิมีต้องยี่สิบเจ็ด เอ็ม เผื่อได้ตัวดีๆ โอเคเหรียญเราครบแล้ว ขาดชุดสามใบ เอ้ยเกินไปเปล่า เกินนะดิเหรียญอย่างงี้ ขาดชุดสองใบนะครับ กดอีกหนึ่งทีแล้วก็ไปเปิดของฟรีกันดีกว่าเฮ้ยกดเลย มาของฟรี ขออีกสัก สองใบเท่านั้นเราก็จะปิดเว้นนี้ละ โอเคขาดใบเดียว เฮ้ยเกินเดี๋ยว ไอเหรียญเกินไปแล้ว เหรียญออกยากกว่าชุดนะ เหรียญได้เจ็ดใบแล้วอ่ะ
<laughs> เหมือนกันเลย
<laughs> เหรียญได้เจ็ดใบแล้วไม่
เฮ้ยดูดิพอเราบอกว่านายจะเต้นคนดูขึ้นเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ผมสุ่ม
นายบอกนายจะเต้นไม่ใช่หรอคนดูเลยขึ้นเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอ้โห ขาดขาดกี่อันเนี่ย ขาดอันเดียว ชุด ก็เป็นชุด ชุดไม่ ชุด อันสุดท้าย ชุดโอ้โหไม่มาเลยฮะ ขาดชุดอันเดียว อันนี้ได้มาเจ็ดอันแล้ว ไม่เงยปรับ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 โอ้ อันนี้มันออกยากกว่าอีกแม่ ช่วยด้วย ได้มาแปดอันแล้ว เอ้ยมันออกยากกว่าอีกนะ โอ้โหคนอื่นพิมพ์แล้วดวงดวงมาเหรอใช่เหรอครับ ดูดิผมจะหมดแล้วนะ สองหมื่นผม โอ้โห เออ ให้มันเหลือสามพันแล้วเราไปเปิดของฟรีใหม่ โอ้โหเอ้ยอีกทีแถม อือโห จะปิดไหมเนี่ยจะหมดสองหมื่นไหมคนแถวนี้ เฮ้ยสองหมื่นแล้วนี่หว่า <laughs> โอ้โหเอ้ยยังไม่ถึง ขาดอีก ขาดอีกสี่ร้อยถึงสองหมื่นกดได้อีกสองทีอ่ะนี่ไงปิดแล้วเว้ย ไปถึงสองหมื่นไว้ไอ้น้องพี่ดวงมาช่วงหลังๆมาเจ้าชาย มาอยู่ในไอดีนี้ซะด้วยดีไอดีนี้มีแต่ตัว victory ไม่มีตัวล้มละลายเลย มีตัวเคที่เอาไว้ตีบอส แล้วก็ตัวตีบอส เฮ้ยเออว่ะยังไม่ตีบอสเลยนายจะประเดิมกับเราปะวันนี้เลย
รอบนี้นายก่อนเลย
นายจะดูเป็นแนวทางอะดินายสั่นกลัวไงคือนายกลัวเอาตรงปะนายแค่กลัวเราแค่นั้นแหละนายเลยอยากให้เราเริ่มก่อนตีบอสกันดีกว่า คืออยากเจอ พวกอะไรอะบอกหน้าคงหน้าขาวโพสลงฟงลงเฟซอะไรก็ไม่รู้มาท้าเราแล้ววันนั้นก็ท้าไปนิดเดียวแล้วก็มาท้าใหม่ เหลือจะเชื่อ